สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับสิบล่างสูตรที่เก้านะครับผมเลขดับสิบล่างสูตรที่เก้าแนวทางย้อนหลังสิบสองงวดนะครับผม ใช้หลักแสนหลักสิบนะครับครั้งที่สามหลักแสนหลักสิบครั้งที่สามนะครับบวกกันนะครับผมสิบเจ็ดมกราคมแปด สองเป็นสิบได้ศูนย์เป็นเลขดับหกหนึ่งห้าหลักสิบเป็นเลขหนึ่งเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ดับศูนย์ไม่มาหนึ่งกุมภาสามเจ็ดเป็นสิบได้ศูนย์เป็นเลขดับหกเก้าเจ็ดหลักสิบเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ดับศูนย์ไม่มาสิบหกกุมภาเก้าแปดสิบเจ็ดได้เจ็ดเป็นเลขดับหกสามเก้าหลักสิบเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดดับ เจ็ดไม่มานะครับผมแล้วก็วันที่หนึ่งมีนาครับผมสี่ห้าเป็นเก้าได้เก้าเป็นเลขดับหกเจ็ดสามหลักสิบเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขเก้า เก้าดับเก้าไม่มาสิบหกมีนาแปดห้าสิบสามได้สามเป็นเลขดับหกหนึ่งเก้าหลักสิบเป็นเลขหนึ่งเลขดับเป็นเลขสาม สามดับสามไม่มาหนึ่งเมษาแปดเก้าเป็นสิบเจ็ดได้เจ็ดเป็นเลขดับหกศูนย์ห้าหลักสิบเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดดับเจ็ดไม่มาสิบหก เมษาสี่เก้าสิบสามได้สามเป็นเลขดับหกห้าหกหลักสิบเป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขสาม สามดับสามไม่มานะครับ วันที่สองพฤษภานะครับผมหนึ่งเจ็ดเป็นแปดได้แปดเป็นเลขดับหกหนึ่งแปดหลักสิบเป็นเลขหนึ่งเลขดับเป็นเลขแปด แปดดับแปดไม่มาสิบหกพฤษภาห้าเก้าสิบสี่ได้สี่เป็นเลขดับหกหนึ่งสี่หลักสิบเป็นเลขหนึ่งเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ดับสี่ไม่มาหนึ่งมิถุนาหกเจ็ดเป็นสิบสามได้สามเป็นเลขดับหกสี่ห้าหลักสิบเป็นเลขสี่เลขดับเป็นเลขสาม สามดับสามไม่มานะครับผมสิบหกมิถุนาสองเจ็ดเป็นเก้าได้เก้าเป็นเลขดับหกหนึ่งเจ็ดหลักสิบเป็นเลขหนึ่งนะครับผมเลขดับเป็นเลขเก้านะครับ เก้าดับเก้าไม่มาแล้วก็วันที่ หนึ่งกรกฎาคมนะครับผมหกสี่นะเป็นสิบ ได้ศูนย์เป็นเลขดับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับช่องเลขดับหวยเด็ด สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ